สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องแบมแบม Channel นะคะ แต่ว่าวันนี้คนที่ cast ให้นี่ไม่ใช่น้องแบมนะคะ แต่ว่าพี่ชื่อพี่บีมนะคะ เป็นพี่สาวของน้องแบมนะคะ เนื่องจากว่าน้องแบมเนี่ยติดงานนะคะ พี่ก็เลยต้องมาทำคลิปให้แทนนะคะ เพราะว่ามีน้องๆหลายคนนะคะ ขอกันเข้ามาว่าแบบว่าจองห้องแล้วก็เราจะเชิญเพื่อนเข้าห้องยังไงวันนี้นะคะ พี่ก็จะมาสอนจองห้องและเชิญเพื่อนเข้ากันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็ต้องมากดที่ตรงนี้เห็นไหมมันก็จะขึ้นเป็นตัว e นะคะ แล้วกดค้างได้เลยแล้วก็จอง ตอนนี้นะคะก็จะเป็นชื่อเราแล้วนะคะ ตรงนี้ แล้วทีนี้นะคะเราก็ต้องใส่ชื่อเพื่อนนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงคำว่า username ตรงนี้เลย ชื่อของเพื่อนบางคนก็จะมี display name แบบนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าถ้าสมมุติว่าเราใส่ชื่อ display name ของเพื่อนแบบนี้เนี่ย มันจะใส่ไม่ได้นะคะ เราต้องใส่ชื่อจริงๆของเขานะคะ ก็คือตรงนี้ นี่ pudding 194 นะคะ ก็คือตรงนี้เอง เราก็ใส่เข้ามาในช่องนี้เลย และเราต้องพิมพ์ตามตัวอักษรพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เราต้องพิมพ์ตามนั้นทุกตัวนะคะ นี่เห็นไหมคะ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ มันก็จะขึ้นชื่อเพื่อนของเรานะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนนะคะลองเข้ามาดู นี่เห็นไหมคะ เท่านี้นะคะ เพื่อนของเราก็จะเข้าห้องมาได้แล้วนะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ ก็มีน้องๆบอกอีกว่า เวลาเต้นเนี่ย ต้องพิมพ์อะไร และเวลายกเลิกเต้นต้องพิมพ์อะไร เวลาเราจะเต้นตามเพื่อนนะคะ มันก็จะมีคำสั่งก็คือ sync นะคะ เราก็พิมพ์ตัวนี้ แล้วก็ sync sync ตามด้วยชื่อเพื่อนนะคะ ก็คือเมื่อกี้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องพิมพ์ให้ครบนะคะ สัก 3 ตัว 4 ตัวก็ได้แล้ว นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย เท่านี้นะคะ ก็จะเต้นตามเพื่อนได้แล้วนะ เมื่อเรานะคะ อยากจะยกเลิกการเต้นนะคะ เราก็พิมพ์แบบนี้ค่ะ ตัว slash เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ desync ปึ๊บ นี่เท่านี้เองค่ะ มันก็จะหยุดเต้นให้เราแล้วนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ พี่ก็จะสอนแต่งตัวนะคะ อย่างแรกเลยน้องๆดูที่ตรงนี้ค่ะ Avatar Editor นะคะ จะเป็นรูปไม้คทาแบบนี้ เราก็กดเข้ามาค่ะ นี่ แล้วก็จะเห็นของแต่งตัวของเรานะคะ ที่เราใส่อยู่ณปัจจุบันนะคะ เราก็ทำการถอดออกให้หมดเลยค่ะ ถ้าเราจะแต่งใหม่นะคะ ปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้ก็หัวโล้นนะคะ แล้วเรานะคะก็จะต้องไปหา ID มานะคะ ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็เข้าหน้า Roblox ไปค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่รู้นะคะว่ากดตรงไหนนะคะ น้องๆก็ไปกดที่ Avatar Shop ตอนนี้เนี่ยพี่ก็เลือกของมาแล้วนะคะ ว่าพี่จะใส่อะไรบ้างเนาะ เราก็ทำการนะคะ เอา ID ของเขาค่ะ เข้ามาใส่ได้เลยนี่ อย่างนี้ ผม น้องๆเห็นตรงนี้ไหมคะ นี่นะคะ ตรงที่เป็นตัวเลขนะคะ อันนี้ก็คือ ID ของนะคะ เราก็กดมาคัดลอกมาค่ะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราจะมาคลิกขวาแล้ววางในนี้ก็จะไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องใช้ Ctrl แล้วก็ V ค่ะ นี่เลขก็จะขึ้นแล้วนะคะ แล้วเราก็กด Enter นี่เห็นไหมคะ ตอนนี้ผมเราก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่นะคะก็จะใส่ชิ้นอื่นนะคะ เดี๋ยวพี่จะใส่ไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ นี่เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูน่ารักขึ้นไหม เท่านี้เองค่ะวิธีการแต่งตัวนะคะ และนอกจากนี้นะคะน้องๆก็ยังสามารถที่จะเซฟเสื้อผ้าของเราไว้ได้นะคะ โดยที่เรากดที่รูปไม้คทาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดที่รูปเสื้อตรงนี้ นี่เห็นไหมคะ เรากดเซฟได้เลย ซึ่งอันนี้นะคะก็มีชุดที่พี่นะคะเซฟไว้บ้างแล้วนะคะ อย่างนี้เหมือนเวลาเราเต้นนะคะ เราก็จะสามารถเปลี่ยนชุดได้ไวเลย เห็นไหมคะโอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แล้วก็น้องสาวพี่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะ บ๊ายบาย